มิงมิงมาแล้วจ้า เล่นตรงนี้เบื่อแล้วอะไปเล่นที่อื่นดีกว่า
เอาพี่หมิง หนูจะไปตรงไหนเนี่ยฮะ
ตรงไหน
อุ้ยตรงนั้นน่ะหญ้ามันรกมากเลยมันอันตรายหนูรู้หรือเปล่าลูก
แล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้หญ้ามันไม่รกเห็นไหมเขาตัดหญ้าแล้วอ่ะนู่นตรงนู้นน่ะหญ้ามันยังยาวอยู่เลย มันอันตรายอ่ะแม่ว่า
มันก็เล่นได้อยู่สิไอ
พี่หมิงนะพี่หมิงแม่เตือนแล้วไม่ฟังเลยเนี่ย เหมือนป้าไม่มีผิดเลย
อ้าวเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
เหมือนป้าเลยแม่เตือนแล้วไม่ฟังเลย
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยสนุกจะตาย ดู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  เหยียบอะไรเนี่ย นี่สามขา ฮะนี่มันตาขายนี่นะ
อุ้ยแม่นี่ไงตะขาบ
เห็นไหม
นี่ตัวใหญ่เลยอุ้ย
ดีนะไม่โดนกัดนะป้าถ้ากัดเนี่ยถ้ามันตัวใหญ่ขนาดนี้ถ้ามันกัดมาเนี่ยอุ้ยทรมานมาก
ใช่ดีนะว่าลูกอะใส่รองเท้าผ้าใบ
ใช่ก็แม่บอกแล้วไงป้าว่าอย่ามาเล่นตรงนี้อย่ามาเล่นตรงนี้พี่หมิงก็ไม่เชื่อแม่เลยเนี่ยเห็นไหม
ก็นะ แล้วหายไปไหนล่ะทีเนี้ย
เออน่ะเห็นไหมพูดไม่ฟังอีกแล้วไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไปเราไปตามหาลูกกันดีกว่า
ต้องไปตามหา
เกือบไปแล้ว แม่เตือนแล้วเราไม่ยอมฟังอ่ะ ได้ไปขอโทษแม่ดีกว่า
ฮะ
เอ้าแม่ไปไหนอ่ะ อาลีก็ไม่มีเงินฟ้าก็ไม่มีแม่แล้วสงสัยเราจะมาเล่นไกลเล่นลงทางเลยทีนี้อ่ะยังไงอ่ะทีนี้อ่ะ
อุ้ย
แม่หายไปไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมันงูโดนกัดแล้ว
อุ้ย
แย่แล้ว แย่แล้วโดนงูกัดทำไงดีแม่ก็ไม่รู้หายไปไหน แม่เตือนเราก็ไม่ฟังอีกทำไงดีอ่ะทีนี้ต้องไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแม่ได้ยินเสียงพี่หมิงร้องเลยอ่ะพี่หมิงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่แม่ ป๋าก็ได้ยินเหมือนกันกับแม่นั่นแหละ
อยู่ไหนเนี่ยพี่หมิง พี่หมิงจะเป็นอะไร
อุ้ยนั่นไงแม่นั่นไงพี่หมิง
พี่หมิงนี่ไงพี่หมิงเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
โดนงูกัด
โดนงูกัดว้ายโอ๊ยโอ๊ยพี่ แม่จะทำยังไงดีล่ะป๊า
อุ้ยทำไงดีอุ้ยแม่เดี๋ยวใจเย็นๆมีสติก่อนแม่ต้องมีสติก่อนแล้วแม่มีสตังค์ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเคเอ้ยแม่นี่ไง
โอ๊ย
แม่ พี่หมิงใจเย็นๆไว้นะแม่
อะไรป๊า
นี่ไงเชือก
เอ้านี่ไง
ใช่แม่มีเชือกนี่
แม่มีเชือก มันเป็นงูอะไรอ่ะป๊าเป็นสี
แม่ต้อง รัดคอ
รัดคอเหรอ
กันพิษเข้าสู่หัวใจอุ้ยไม่ใช่เดี๋ยวลูกตุยรัดขาใช่
อ๋อเหรอ โอ้
กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจใช่ใช่ อย่างนั้นเลยแม่
ดีนะแม่มีเชือกมาป๊า
อุ้ย อุ้ยแม่อย่าทำอย่างนั้นมันอันตราย แม่ เฮ้ย แม่
เฮ้ย
ป้าว่า เราต้องส่งโรงพยาบาลแล้วแหละแต่ว่า รถมันติดมากเลยป้ากลัวไม่ทันนะดิ
เฮ้ยแต่ป๊าก็แม่ไหนป๊างูอะไรอ่ะ งูมีพิษหรือเปล่า
เฮ้ยงั้น เดี๋ยวป้าไปหาก่อนนะพี่หมิงงูเหยียบงูตรงไหนอะ ตรงนู้นเหรอพี่หมิงใจเย็นๆนะป้าไปหางูมาก่อนจะได้เอาไปคุณหมอดูด้วย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงงูเจอแล้วเจ้างู เฮ้ย อุ้ย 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 อุ้ยแม่มันดิ้นใหญ่เลย อุ้ยตัวนี้ใช่ไหมพี่หมิงใช่ตัวนี้ไหมใช่ตัวเดียวกันไหม อุ้ยอุ้ยดีนะเป็นลูกงูเนี่ยพิษเลยไม่น่าจะร้ายแรงเหมือนของแม่เขาอะแม่โห
ป๋ามันไม่ใช่งูเห่า
อุ้ย เอาแล้วมันงูอะไรอะแม่
เฮ้ย ไม่ใช่งูเห่าป๊า ไม่มีพิษ
อุ้ยอุ้ย
แต่ยังไงก็ต้องไปหาคุณหมอนะป๊าถึงจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็ต้องไปหาคุณหมอ
อุ้ย ใช่ไหมแม่
ใช่เมื่อกี้แม่แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแค่นี้เองเดี๋ยวเราต้องรีบไปหาคุณหมอแล้วป๊าใช่พี่หมีต้อง
อุ้ย อะไรนะแม่ ต้องรีบไปหาคุณหมอเหรอแม่
ใช่ต้องรีบไปหาคุณหมอแล้วป๊าไปแล้วนะ ไปแล้ว
โอ้ยแม่เป็นไงบ้างอุ้ย
ป๊า
ว่าไง
คุณหมอฉีดยา กันอะไรนะ แก้พิษให้
หรอ
ใช่
คุณหมอใช้เซรั่มเหรอแม่
ใช่ใช่
อุ้ยคุณหมอใช้เซรั่มเขาไม่ใช้เซรุ่มแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่ ไม่ป๊า
พี่หมิงสลบอยู่สิหัวเราะทำไมโล
แต่ลูกอ่ะโอเคแล้วไม่เป็นอันตรายแล้วเพราะว่าพี่หมิงอ่ะไปหาคุณหมอทันไงป๊า
หรอ โอ้ย ป๊าป๊าโล่งใจเลยอ่ะ
ถ้าคุณหมอไม่ไปหาคุณหมอถ้าพี่หมิงอ่ะไปหาคุณหมอไม่ทันอ่ะรับรองว่าพี่หมิงก็ต้องตุยเหมือนกันนะป๊าถึงมันจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่อ่ะงูมันก็มีพิษทั้งนั้น
อ๋อแต่ป๊าว่าน่าจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไร
ใช่
แม่โอ๋มีเชือกติดมาพอดี
ใช่
ก็เลยช่วยแบบ
ก็พี่หมิงได้ทานไงป้า
รัด ใช่รัดอะไรนะรัดขากันพิษแล่นเข้าสู่คอเอ้ยกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
อุ้ยหัวใจ ป๋า ใช่
พี่หมิงตื่นตื่น
พี่หมิงตื่น
สงสัยจะเมายาสลบอยู่แน่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่
เมายาอะไรนะเซรุ่มเหรอ
เสียแล้ว
เมาเซรั่มหรือเซรุ่มเนี่ย
อ้ายที่ป้าพูดหน่อย
เฮ้ย โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับยังไงอะตรงไหนที่มันรกๆเพื่อนๆก็อย่าไปเล่นนะครับ ระวังงูหรือว่าตะขาบที่มันอยู่ใน ตรงหญ้าที่สูงๆด้วยนะครับเฮ้ยอันตรายเหมือนกันนะตรงที่รกๆเนี่ยยังไง
ไม่มีตาหา
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
ช่อง AmingmingTV นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะบุยบุย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปแบนจ้ะบุยบุย
สวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย